ผมได้ทำการเล่นเกมนี้ 24 ชั่วโมงฮะ เป็นเกม Roblox ที่เป็นธีมของนารูโตะ ซึ่งเขาก็มีระบบที่น่าสนใจเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งส่งราเมง ทำฟาร์ม ปีนบนกำแพงเหมือนวิถีนินจา แล้วก็ยังมีบอสล็อกลีที่เรียกได้ว่าแม่ง combo เดียวโคตรโหดไอตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าใน 24 ชั่วโมงนี้ผมทำอะไรไปบ้าง ไปฮะ ไปดูกัน ในช่วงเริ่มต้นมาก็แน่นอนฮะเราต้องมาแต่งตัวกันก่อน ซึ่งทรงผมของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆฮะมีทรงผมแบบผู้ชายเท่ๆหล่อๆแล้วก็ทรงผมของผู้หญิงน่ารัก so cute แล้วก็ มึงผิดเรื่องหรือเปล่าวะเนี่ยหลังที่ได้ทรงผมที่ถูกใจแล้วฮะเราก็จะมาต่อกันกับการเลือกเสื้อผ้า ซึ่งผมก็ขอพูดเลยนะฮะว่าเสื้อผ้าเนี่ยก็เยอะไม่แพ้ทรงผมเลย ต่อมาก็มาปรับหน้าตาแล้วก็สีของดวงตาสักหน่อย และก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเนื้อเรื่องเหมือนว่าเขาจะให้เรามาสุ่มเผ่าก่อน และ spin การสุ่มเผ่าที่เขาให้มาก็มีทั้งหมด10 spin ซึ่งผมก็ไม่ต้องยืดเยื้ออะไรมากเลยเพราะว่า10 spin นั้นผมได้แต่เผ่าเดิม เผ่าเดิมทั้ง10 spin เลย หลังจากที่เกิดจากการสุ่มเผ่าแล้วก็มาสุ่มพลังธาตุกันต่อ แล้วก็พลังธาตุของผมนั้นก็ได้เป็นไฟแล้วก็ลมนั่นเอง เริ่มต้นมาดูเหมือนว่าเขาจะให้เราไปหาท่านโฮคาเงะแต่ผมขอแวะนิดนึงฮะ map เขาสวยมาก แต่ท่าวิ่งนี่ โอ้โหคงคอนเซปต์นารูโตะเลย จากนั้นเราก็วิ่งมาหาท่านโฮคาเงะรุ่นที่3แต่ก็ดูเหมือนว่าหน้าตาเขาเหมือนโซโลเลย และที่รับ quest จากท่านโฮคาเงะเราก็รีบวิ่งไปที่จุดหมายอย่างรวดเร็ว แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะให้เรามาคุยกับท่านอาจารย์อิรุกะจากนั้นอาจารย์อิรุกะก็จะส่งเราเข้าไปสอบฮะซึ่งผมก็กามั่วๆและก็ได้ S บวกเฉยเลย จากนั้นอาจารย์อิรุกะก็จะสอนพื้นฐานของเราฮะก็จะมีกระโดดไกล ฝึกนัวกับท่อนไม้แล้วก็ปาดาวกระจายนั่นเอง และอย่างสุดท้ายเขาจะให้เรามาฝึกใช้พลังธาตุฮะซึ่งผมก็ได้เลือกเป็นธาตุไฟฮะแล้วก็ได้ปลดล็อกท่า Fire Shuriken และที่เราทำการฝึกท่าทั้งหมดแล้วฮะเราก็ไปคุยกับท่านอาจารย์อิรุกะอีกรอบนึงจากนั้นอาจารย์อิรุกะก็ส่งเราไปหาท่านโฮคาเงะและเราก็ได้ quest จากท่านโฮคาเงะมาถึง2 quest เลยนั่นก็คือการไปเก็บขยะแล้วก็เก็บใบไม้นั่นเอง โอ้โห วิถีนินจามันโหดขนาดนี้เลยเหรอ และในเมื่อผมเก็บขยะกับเก็บใบไม้จนถึงเลเวล 7 แล้วฮะ และดูเหมือนว่าท่านโฮคาเงะจะเห็นแววส่งเราไปทำภารกิจนอกหมู่บ้าน และระหว่างทางผมก็ปลดล็อกพลังใหม่ฮะ Firewall หลังจากที่มาถึงจุดหมายแล้วฮะเขาก็ให้เรามาสู้กับเจ้านี่ บอกเลยว่าไม่รอช้าฮะ เปิดใส่แบบเต็มเหนียว หลังที่สู้กันอย่างดูเดือดนะผมก็เผลอไปใช้ skill อะไรไม่รู้ แต่ว่ามันนั้นปลิวออกไปไกลเลย เฮ้ย อย่าบอกนะปลิวไปนู่นเลยอะ
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย <laughs>
จากนั้นผมก็เปลี่ยนเซิร์ฟเข้ามาฮะแล้วก็มาจัดการมันอีกรอบหนึ่ง แล้วที่เราจัดการเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปหาท่านโฮคาเงะกันนะ แต่ว่าปกติแล้วผมจะเดินขึ้นบันได แต่ว่าในครั้งนี้ผมกระโดดขึ้นไปแบบนี้เลย โอ้โห รวดเร็วทันใจ แล้วที่เรารับ quest จากท่านโฮคาเงะมาฮะ เราก็มาไล่ตีพวกนี้นะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย มันดิ้นเหมือนหนอนเลย โอ้โห แบบ stun มาก พอจัดการ NPC พวกนั้นเสร็จแล้วฮะ เราก็จะได้หมวกเกะนินมานั่นเอง โอ้โหเรียกได้ว่าเท่มากๆฮะ ตอนนี้เราเกะนินแล้ว หลังจากนั้นเราก็มารับ quest เก็บขยะจากท่านโฮคาเงะฮะ แล้วก็พอผ่านไปแป๊บหนึ่งเกมอัปเดตอีกแล้ว โอ้โห เป็นอะไรวะนี่เล่นเกมไหนเกมก็อัปเดตตลอดเลยแต่ที่เกมอัปเดตเสร็จแล้วฮะเราก็มาทำ quest แบบวน loop นะครับผมเพื่อที่เราจะฟาร์มเลเวลนั่นเองซึ่งใน quest เนี่ยก็จะมีเก็บขยะฮะเก็บใบไม้ครับผมแล้วก็มาตีมอนจากนั้นก็มารับ job เสริมมาเพราะเห็นว่า quest หลักเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไปก็ทำการมารับ quest จากคุณลุงราเมงฮะเป็น quest Delivery และใช่ฮะ quest Delivery นั่นคือการไปส่งราเมงให้คุณลุงนั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าสนุกมากผมชอบมากเลยอันนี้ซึ่ง quest Delivery นั่นคือการไปส่งตามบ้านนะพอส่งบ้านนี้เสร็จก็ไปส่งอีกหลังหนึ่งและที่ผมทำการส่งของครบทุกบ้านแล้วฮะแล้วก็จะมาส่ง quest ให้กับคุณลุงนั่นเองและเนื่องจากว่าผมเนี่ยติดใจมากเว้ยผมเลยทำการอยากทำ quest นี้ต่อฮะแต่คุณลุงไม่ให้ทำแล้วโอ้โหน่าเสียดายจากนั้นก็มาแวะแต่งตัวละครใหม่สักนิดหนึ่งฮะหลังจากที่เราแต่งตัวละครเสร็จแล้วฮะเราก็จะไปทำ quest หลักเหมือนเดิมซึ่งใน quest หลักก็มีอะไรมากฮะนั่นก็คือการมาจัดการตัวเดิมๆเก็บขยะเก็บใบไม้ นี่แหละ quest หลัก รู้สึกว่าตั้งแต่ที่เล่นมาเกมนี้ก็จะเป็นธีมของนารูโตะวัยเด็กนะฮะ พวกพลังเนี่ยก็ยังคงคลาสสิกเหมือนเดิมเลย จากนั้นผมก็ไปรับ quest จากล็อกลีฮะ ซึ่งล็อกลีเนี่ยก็จะให้เราทำการ push up 20 ครั้ง ซึ่งวิธีการ push up นะฮะมันจะมีเสื้อให้เรา 3 ตัวนะครับผมหนัก 5 กิโลฮะ และเราก็เลือกเสื้อที่มันใช้การ push up หรือว่าการวิดพื้นนั่นเอง และผมก็ทำการวิดพื้นต่อเนื่องฮะ ยาวไปแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียว หลังจากที่วิดพื้นจนถึงเวล 16 ฮะท่านโฮคาเงะก็มี quest ใหม่ให้เราได้ทำ ซึ่ง quest นี้ก็เป็น quest ที่เรานั้นจะต้องเดินทางไกลจากบ้านมากๆฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็น quest ที่ไกลมาก ผมวิ่งมาตั้งนานนะ แต่ค้นพบว่าจุดหมายที่ผมวิ่งมา มันไม่มีบอสเกิดเว้ยท่านผู้ชม คือผมก็งงมาก จากนั้นผมก็เดินไปสู่สะพานฮะ แล้วก็ไปเจอกับตัวละครหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รอช้าฮะ เปิดแม่งเลย มา ไม่ได้โหดนี่หว่าแบบเนี้ย แบบนี้ผมว่าไม่น่าโหดว่ะท่านผู้ชม ถ้าแบบเนี้ย หลังที่จัดการบอสตรงสะพานเสร็จแล้วฮะเราก็ได้ quest ใหม่มานั่นก็คือ quest มาทำฟาร์มนั่นเอง ซึ่งวิธีการทำฟาร์มก็ค่อนข้างง่ายฮะนั่นก็คือเขาจะให้จอบเรามาขุดฟาร์มตรงนี้ จากนั้นก็ขุดไปเรื่อยๆฮะจนดินเปลี่ยนเป็นสีเข้มแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่เมล็ดลงไปฮะแล้วก็รดน้ำไปแบบนี้เลย และหลังจากที่มันโตกลายเป็นลูกแตงโมแบบนี้ฮะเราก็สามารถที่จะกด E เก็บเกี่ยวได้เลย หลังจากที่ทำฟาร์มเสร็จแล้วเราก็มาสู้กับบอสตัวเดิม ซึ่งผมก็จัดการบอสไปอย่างรวดเร็วฮะและก็ดูเหมือนว่าจะได้ดาบของมันมาด้วย ซึ่งดาบของเขาเนี่ยก็มี skill ด้วยนะฮะนี่ก็คือ skill Z นะครับผมที่มันจะเป็นหมุนแบบนี้ ต่อมาตามด้วย skill X ฮะมันจะเป็นการหายตัวแบบนี้เลย โอ้โหวิ่งเข้าหมอกและหายตัวโคตรเท่ จากนั้นผมก็ฟาร์มเวลอยู่ตรงนี้ฮะจนเวลผมประมาณ 20 และหลังที่ผมเวล 20 แล้วก็รีบวิ่งมาหาท่านโฮคาเงะและท่านโฮคาเงะก็เสิร์ฟภารกิจใหม่ให้เราทำฮะว้าวได้เวลาสนุกแล้วสิซึ่งในภารกิจใหม่ก็คือเขาให้เรามาที่นี่ฮะไม่รู้ว่าที่ไหน จากนั้นผมก็ได้เข้าไปสำรวจดูฮะแล้วก็ค้นพบว่าที่นี่มันคือสนามประลอง และแน่นอนฮะผมได้คุยกับคุณลุงผมขาว ซึ่งเขาก็ได้เอาเจ้าล็อกลีออกมาให้สู้ และแน่นอนฮะตัวเปิดอย่างผมก็ทำการ skill ใส่ล็อกลีไป2ที โอ้โหใจเย็น ว้าว กูนอนราบกับรากมะม่วงไปเลยทีนี้ แล้วกูจะสู้มันยังไงมัน combo เดียวกูตายเนี่ยเอาดีและนั่นแหละฮะผมโดนเจ้าล็อกลี combo เดียวโอ้โหไปนอนคุยกับรากมะม่วงเลยด้วยความแค้นนะผมได้วิ่งกลับมาที่นี่อีกรอบนึงแต่ว่าผมนั้นใช้ skill จากระยะไกลฮะ <laughs> ล็อกลีเก่งนักเออ <laughs> ดู skill ระยะไกลใส่ล็อกลีเลย เก่งนักเออมึงเก่งนักเออไม่รู้ฮะแต่ผมจะไม่ลงไปหามันแน่นอนกูบอกเลยว่ากูจะไม่ประมาทมันและที่ผมจัดการล็อกลีเสร็จแล้วฮะก็รีบวิ่งกลับไปที่หมู่บ้านอย่างรวดเร็วและก่อนที่ผมจะไปส่ง quest นะผมได้ทำการกินราเมงรอเพื่อนมาสักแป๊บหนึ่งและตอนนี้เพื่อนผมก็มาแล้วฮะเพื่อนหัวสิงโตซึ่งผมจะบอกเลยฮะว่าคนนี้เนี่ยมันเป็นแฟนนารูโตะเลยนะโอ้โหมันจะพลาดไม่ได้ซึ่ง quest เนี่ยนะก็เป็น quest ที่ผมเนี่ยไปแอบดู spoil มาฮะก็คือเขาจะให้เรานั้นไปสู้กับเนจินั่นเองฮะและนี่คือโฉมหน้าของเนจินั่นเองโอ้คิดถึงมากคนนี้ซัด combo เข้าไป1เซตฮะดูซิว่าเขาจะทำอะไรเราได้ไหม combo 1เซต เนจิไอ้เจนี่
อุ้ย
นี่ไงโดนไป combo 1 เซตนะ
มึงโทโดโรกิวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเป็นโทโดโรกิกูบอกอยู่
ไอ้เหี้ยโทโดโรกิเนี่ย
อ้าวเนจิพี่ใจเย็นพี่ผมขอโทษครับพี่
เอาแล้วโดนแล้ว
มึงดูเนจิ
โดนแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหท่าไอ้นี่ท่าหมัดแปดทิศ
เนจิมันตัวระยะประชิดเหรอ พอดีว่าพี่เป็นโทโดโรกิเจ้น้องชาย
ใช่ใช่ระยะประชิด
กูเป็นโทโดโรกิไอ้น้องกูเป็น โทโดโรกิ
เอาวะ
โอ้ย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 ท่าอะไรวะกู
เออ ระวังระวังท่าหมัดแปดทิศไง
หมัดแปดทิศเหรอ
มาใช้
มึงเจอท่าก๊อปปี้โทโดโรกิหน่อยเว้ย
มาใช้
นี่ไงเฮ้ยเนี่ยมึงดูดิ มันเหมือนท่าป้องกันเลยอะท่านั้นอะ
ล่าสุดเบียวเนจิกันเรียบร้อยแล้ว
นี่ไง นี่ไงเฮ้ยนี่ไงมันไปเป็นท่าบล็อกเหรออุ้ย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 
แล้วโดนแล้วโดนเนจิเล่นเขาแล้ว
ไอ้เหี้ย combo เดียวกูมืดตึ๊ดตื้อเลยเชี่ย
อุ้ยมืดเลย มันโดนแน่อุ้ย slow ด้วยเหรอ
ไม่มันคานเว้ยพอมันเกือบตายแล้วมันจะคานเว้ยกูใส่ combo แม่งเกือบ20ชุดเมื่อกี้ มึงเอา combo เดียวกูแตกเงี้ยได้ในเมื่อมันมาแบบนั้นได้ มาขอสู้กับเนจิใหม่ เอาเนจิมาให้สู้เดี๋ยวนี้ quest อยู่ไหนเอา quest มาให้สู้เดี๋ยวนี้อยู่ไหนเอาเนจิมาให้สู้คืนเดี๋ยวนี้อย่ามาบิดกูก็เรียกได้ว่าผมนั้นโดนเนจิบิดฮะไม่สามารถที่จะสู้กับมันต่อได้โอ้ my god แพ้แล้วสู้ไม่ได้เลยถึงผมจะแพ้เนจิยังไงฮะแต่ว่าตอนนี้ผมก็เลื่อนขั้นเป็นจูนินเรียบร้อยแล้วฮะนี่เสื้อจูนินอย่างเท่จากนั้นผมได้ทำการพาเพื่อนมาดูการสู้กับล็อกลีอีกรอบนึงแต่ว่าก่อนจะไปสู้กับล็อกลีฮะผมก็เห็นว่ามีคนเดินมาแถวนี้ก็ได้ทำการจัด combo เข้าไปชุดหนึ่งฮะนี่กลับไปนอนคุยกันรากมะม่วงเลยจากนั้นก็ได้ทำการรับ quest สู้กับล็อกลี
เอาวะ
มึงเห็นไหม นี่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 เลือด700ซัดหนึ่ง
จัดเลยเพื่อน
combo กูเป็นโทโดโรกิไอ้เจนี่
เออ
อุ้ยชี้เกือบตายเลย ชี้ดู combo กูไอ้วิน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 จะดีจะดีจะดี
แต่กู combo เพื่อน โอ้ย ทันแล้ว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 
จะดี จะดีเรียบร้อยเฮีย
เฮ้ย
combo
ลอยโดน combo
โอ้โจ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 
โดน combo โดน combo โดน combo
โจโจโจจะดี
นี่ มึงเจอท่ารีเปิดดอกบัวไอ้สัตว์นี่นี่นี่ท่า
โอ้ยเจีย เจีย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 โอ้โหมึงก็ตีนให้กูหน่อย
รีเปิดดอกบัว ไอ้เหี้ย ไม่พักเลยเหรอ
ไอ้เจนี่ไอ้เจนี่
ไม่พักเลยเหรอไอ้เหี้ยไม่พักเลยเหรอตาย
ก็เรียกได้ว่าโดนล็อกลี combo เดียวเหมือนเดิมฮะแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปแก้ล็อกลีเนี่ยผมก็ได้ปลดล็อก skill ใหม่เข้ามา ซึ่งมันก็จะมี Fire Dragon แล้วก็ skill Ice Dragon ตามหลังมา แล้วก็จะมีพลังธาตุของเผ่าฮะซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งใช้ได้ฮะเรียกได้ว่าเล่นมานานมากเพิ่งจะใช้พลังเผ่าของตัวเองได้แต่เราก็จะมารีวิว skill มังกรไฟก่อนเลยฮะแล้วก็ตามด้วยมังกรน้ำแข็งนั่นเองเฮ้ย
เออต้องเห็นอย่างนี้ดิโห
เฮ้ย แล้วมีตัว V ตัว C อย่างงี้ เดี๋ยวลองไปสู้กับล็อกลีเหมือนเดิม
ไหนยิงตัวทีใกล้ๆอยากเห็นชาตัวทีใกล้ๆเลย ถ้าไฟมังกรไฟตัวใกล้ๆเป็นไงวะจะสวยปะ
ลองแบบ combo ป่ะทีวี เดี๋ยวลองใส่นี่นะเดี๋ยวลองกด
คู่เลย
T กับ V พร้อมกัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะสวยไหม
ผม
อุ้ยเชี่ย
ว่าน่าจะแรงว่าน่าจะแรงมากๆแน่ๆเลย
เดี๋ยวรอดูฮะเดี๋ยวรอ T กับ V พร้อมกันเดี๋ยวเราสู้กับล็อกลีเหมือนเดิมหลังที่ได้ skill ใหม่มาฮะก็มาจัดเจ้าล็อกลีสักนิดนึง กูไม่หนีมึงแล้วลี
อุ้ย
combo King
โคตรแรงเลยถ้าวี
C
วี
V อ้าวมันตายไปแล้วหลังที่สู้กับล็อกลี่เสร็จแล้วผมก็เดินทางกลับแล้วก็มาเจอกับชิคามารุฮะและแน่นอนฮะจัดไปเลยครับผม1
อ้าว
combo
เอาดิทีวี
กูไปแล้วกูไปแล้ว
นี่ไง
กูไปแล้วเพื่อน ไหนเรียกว่า combo เข้าปะ
เฮ้ยนิดเดียวเองมันเข้านิดเดียวเองดูดิ
ใช่ใช่ใช่กูไปแล้วชิคามารุ ฝากไว้ก่อนหลังที่สู้กับชิคามารุไม่ไหวฮะผมกับเพื่อนก็สงสัยว่าใน map นี้มันมีอะไรบ้างให้ทำการเดินสำรวจดู
หน้าเอ้ยบ้านใครวะน่ะในบ้านมีใครเปล่า
มีหลุมอะไรไม่รู้ด้วย กูก็เดินเล่นเลย
อาจจะกำลังสร้างเขา
เฮ้ย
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 นี่อะไรอ่ะ ห้องลับไอ้ยมันห้องลับของพวกไอ้นี่นินจาที่มันแบบใส่หน้ากากอ่ะมันคือคนของหมู่บ้านของคนนะฮะนี่แหละที่มันใส่หน้ากากอ่ะที่เป็นแบบนินจารอบสังหารอะไรเนี่ยนินจาหน่วยพิเศษอีกอย่าง
หลังที่เห็น Easter egg มากมายฮะมาทำให้ต่อมความอยากรู้ผมฮะผมได้ทำการเดินไปทั่ว map เลยซึ่งผมก็เดินหลุด map ไปไกลมากฮะแล้วก็ไปเจอกับรูปปั้นมาดาระกับฮาชิรามะนั่นเองจากนั้นผมก็ขึ้นมาที่รูปปั้นฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเจอกับถ้ำอะไรบางอย่างผมไม่รอช้าฮะวิ่งเข้าไปสำรวจอย่างรวดเร็วเลยเฮ้ย เฮ้ยโอเค อันนี้ทางตัน ตรงนี้ทางตัน นู่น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 เพื่อนกูเจอทางไปแล้วนู่นทางไปจริงๆอยู่นู่น เขากดทำอะไรกูไม่ได้จริง
มีคนบั๊กแมปครับ อันนี้จะเป็นไอ้นี่เปล่า
ๆนี่ไง เฮ้ย
โอโรจิมารุ ใช่ป่ะใช่ใช่โอโรจิมารุ
อ่ะยี่เลือดอ่ะมึงเลือด800เองเหรอ
จัดเลยทีเนี้ย
คาถาไฟ กูไปแล้วไอ้เชี่ยกูไปแล้วตืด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 เหมือนเดิมกูว่าถ้าเกิดว่าเราโดนมัน combo อ่ะมันก็จะ combo เดียวตายไงซึ่งกูไม่อยากกลับมาใหม่ไงเพื่อน มึงเข้าใจ <laughs> กูไม่อยากกลับมาใหม่
เอาวะ ก็คือใส่มาเลย เออ
ตายแล้ว
ชนะแล้ว
อ่อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอริจิมารุและ24ชั่วโมงในเกมนี้ก็จบลงไปแล้วครับผมได้ทำการเดินไปสำรวจรอบๆแต่ก็ไม่เจออะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องฟาร์มเวลต่อเราถึงจะเจอเบาะแสอะไรใหม่ๆซึ่งถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่นแบบนี้ต่อก็อย่าลืมกดไลค์ถึง50ไลค์ฮะแล้วผมจะมา cast เกมนี้ต่อแบบ24ชั่วโมงเหมือนเดิมเฮ้ย เฮ้ย ไอวิทย์
ฮะ
คืออะไรวะ
อะไรอะไรตัวอะไรอ่ะน่ะ ตูมได้ปะ
อุ้ย
เฮ้ย โดนดูดลงไป
นี่คือ challenge กูในวันนี้เราจะทำการไปยืนอยู่ตรงนั้นกัน
อุ้ยจะไปยังไงอะ
โดยการกระโดดไปให้เป๊ะที่สุด อุ้ยเชี่ยเกือบถึง หลุดแมป
ร้อยเดินมาใหม่เฮีย
เชี่ย